สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพรวซ่านะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาสปอยหนังเรื่องเจ้าหญิงนิทราข้ามเวลาล้างคำสาปค่ะ เป็นหนังแนวแฟนตาซีฉายเมื่อปี สองพันสิบสี่ เรื่องราวเริ่มต้นที่กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณอาณาจักรโอริเวตา พระราชาและพระราชินีได้ให้กำเนิดพระธิดาที่สิริโฉมงดงาม ทั้งสองจึงได้เชิญนางฟ้าทุกตนในอาณาจักรมาร่วมอวยพรให้แก่พระธิดาน้อย นางฟ้าแต่ละตนก็ต่างอวยพรแต่พรที่ดีให้แก่เจ้าหญิง แต่ทว่าราชาและราชินีได้ลืมเชื้อเชิญนางฟ้าองค์หนึ่งนามว่าแทมเบีย แทมเบียจึงรู้สึกโกรธมาก ตรงเข้ามาในงานพิธีศีลจุ่มพร้อมกับพูดออกมาว่า พระธิดาองค์น้อยน่ารัก นี่คือพรที่ข้าจะมอบให้ เมื่อเจ้าอายุครบ สิบหก ปี เจ้าจะต้องถูกเข็มแทงจากเครื่องปั่นด้าย และเพื่อชดใช้ความผิดของพ่อแม่เจ้า เจ้าจะตาย เมื่อสิ้นสุดเสียง ราชาและราชินีก็ต่างตกใจมาก รีบอุ้มพระธิดาน้อยขึ้นมา พร้อมกับต่อว่านางออกไป นางฟ้าอีกตนจึงได้รีบพูดออกมาว่าคำสาปถูกร่ายไปแล้ว ไม่สามารถลบล้างได้ ดังนั้นข้าขอให้ความดีปกป้องเจ้าหญิง จนกว่าเจ้าชายจะปรากฏ และรักนางด้วยใจบริสุทธิ์ นางจะนิทราในที่ที่ปลอดภัย จนกว่าจะเจอจุมพิษแห่งรักแท้ อาณาจักรจะหลับไหลเช่นกัน จนกว่าจุมพิษจะล้างคำสาปได้ แทมเบียที่ได้ยินแบบนั้นจึงพูดออกมาว่า พวกนางฟ้าหางแถว ขณะที่ทุกคนหลับไหล ข้าจะยึดครองอาณาจักรนี้ และมันจะเป็นของข้า นางฟ้าอีกตนจึงได้ร่ายคำสาปใส่แทมเบีย ขอให้ความตายและหายนะอยู่คู่นางตลอดไป แทมเบียจึงได้ปล่อยพลังเวทฆ่านางฟ้าทุกตน แล้วนางก็วาบหายไป หลังจากนั้นมาเพื่อไม่ให้คำสาปร้ายนั้นกลายเป็นจริง พระราชาจึงได้มีรับสั่งให้ยึดเครื่องปั่นด้ายทั้งหมดในอาณาจักรแล้วเผามันทิ้ง และยังได้รับสั่งให้สร้างกำแพงล้อมรอบปราสาทไว้ ส่วนเจ้าหญิงน้อยก็ถูกกักบริเวณเพื่อความปลอดภัยของนางเอง แล้วเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป จนมาถึงวันเกิดครบรอบปีที่สิบหกของเจ้าหญิง เจ้าหญิงก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้ออกไปข้างนอกสักที และเมื่อพระจันทร์ขึ้นฟ้าคำสาปใกล้สลาย พระราชาจึงได้จัดงานเลี้ยงฉลองไปทั่วทั้งอาณาจักร ภายในงานขณะที่เจ้าหญิงกำลังนั่งชมทุกคนเต้นรำ อยู่ๆก็ได้มีชายรูปงามคนหนึ่งเข้ามาขอเจ้าหญิงเต้นรำ และเขาก็คือคนที่เจ้าหญิงแอบมองมาตลอดตอนที่อยู่บนหอคอย เจ้าหญิงจึงได้ขออนุญาตราชาและราชินีออกไปเต้นรำกับเขา ราชินีก็ให้อนุญาต และเมื่อเจ้าหญิงเต้นรำกับเขาไปได้สักพัก เขาก็ได้บอกเจ้าหญิงว่าข้ามีของขวัญจะมอบให้ท่าน แต่ไม่ใช่ตรงนี้ แล้วเขาก็พาเจ้าหญิงวิ่งออกไป เมื่อไปถึงที่ลับตาคน เขาก็ได้มอบชุดแสนสวยให้เจ้าหญิง เจ้าหญิงจึงเกิดความสงสัยว่าเขาทำมันได้ยังไง ชายคนนั้นจึงได้นำเข็มปั่นด้ายออกมาพร้อมกับบอกว่าข้าทำมันด้วยไอ้นี่แต่ท่านจับต้องมันไม่ได้นี่เจ้าหญิงที่เห็นว่าตอนนี้มันได้ผ่านคืนวันเกิดของเธอไปแล้วเธอจึงได้คิดว่าคงไม่เป็นอะไรและได้ขอลองแตะเข็มปั่นด้ายดูทันใดนั้นเข็มปั่นด้ายก็ปักลงตรงนิ้วของเธอจนเลือดสีแดงฉานไหลหยดออกมาแล้วเจ้าหญิงก็ล้มลงไปนอนแน่นิ่งชายคนนั้นจึงได้ยิ้มออกมาอย่างสะใจพร้อมกับคืนร่างกลายเป็นแทมเบียทุกคนในอาณาจักรจึงเริ่มหลับไหลและเข้าสู่ห้วงนิทราตลอดกาลแทมเบียก็รู้สึกสะใจมากนางยังได้ตรงมาหาพระราชาและใช้ดาบพยายามฆ่าเขาแต่ด้วยพรของนางฟ้านางจึงทำอะไรพระราชาไม่ได้อาณาจักรโอริเวตาจึงได้ต้องคำสาปและเข้าสู่ห้วงนิทราหลับไหลจนเวลาผ่านไปหนึ่งร้อยปีต่อมาณอาณาจักรริมคำแบโรหนุ่มน้อยข้ารับใช้ของเจ้าชายก็ได้บังเอิญพบกับสารที่เกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหญิงนิทราเขาจึงได้นำมันออกมาเรียงต่อกันจนได้เห็นว่ามันคือแผนที่เขาจึงเกิดความสงสัยว่าใครกันนะที่เป็นคนเขียนมันเขาจึงได้นำแผนที่นี้ไปถามกับท่านครูท่านครูก็บอกเขาว่าคนเดียวที่น่าจะเขียนเรื่องนี้ได้คือเจ้าหญิงนิทราแล้วท่านครูก็เล่าตำนานเรื่องราวของเจ้าหญิงให้แบโรฟังแบโรที่ได้ยินเรื่องราวของนางก็รู้สึกเห็นใจเจ้าหญิงมากแต่แล้วสักพักหนึ่งทหารคนสนิทของเจ้าชายก็ได้ตรงมาหาแบโรพร้อมกับบอกเขาว่าเจ้าชายเรียกใช้งานเขาแถมพวกเขายังได้แย่งแผนที่นั้นไปดูอีกสักพักหนึ่งเจ้าชายก็ได้เดินมาเขาก็ได้แย่งแผนที่นั้นไปดูเหมือนกันแล้วเจ้าชายก็ได้ขอให้ท่านครูอ่านข้อความให้เขาฟังทั้งหมดจนได้ยินถึงเรื่องการแก้คำสาปว่าถ้าเจ้าชายมอบจุมพิษให้กับข้าคำสาปจะสลายและอาณาจักรของข้าจะเป็นของเจ้าชายองค์นั้นเจ้าชายจึงรู้สึกสนใจและเกิดความโลภขึ้นมาภายในใจแต่ท่านครูก็เตือนเขาว่ามันไม่ง่ายหรอกนะฝ่าบาทผู้ที่ไปอาณาจักรนั้นไม่เคยได้กลับมาราชินีชั่วร้ายค่อยสั่งการกองทัพมืดให้ปกป้องเจ้าหญิงนิทราและสมบัติของปราสาทแต่เจ้าชายก็ไม่สนใจคำเตือนเตรียมตัวออกเดินทางทันทีแถมเขายังบอกให้แบโร่ตามไปด้วยและพวกเขาก็ได้ขี่ม้ามุ่งหน้าไปยังปราสาทตามแผนที่ที่ได้มาจนเดินทางไปถึงปราสาทนั้นแต่ก่อนที่จะเข้าไปในปราสาทได้พวกเขาจะต้องข้ามแม่น้ำไปซึ่งมันก็มีเรือรอพวกเขาอยู่ราวกับรู้ว่ามีคนจะมาทหารจึงบอกเจ้าชายว่ามันดูง่ายแปลกๆแต่เจ้าชายก็ไม่ได้เอะใจอะไรโดดลงเรือนั้นไปทุกคนจึงขึ้นเรือตามเขาแล้วแบโรก็เริ่มพายเรือพาทุกคนไปยังปราสาทแต่แล้วอยู่ๆก็มีตัวอะไรสักอย่างว่ายมาชนกับเรือทุกคนจึงตกใจเล็กน้อยและเริ่มรู้สึกหวาดกลัวทันใดนั้นสัตว์ประหลาดเนสซี่ก็ขึ้นมางาบทหารคนหนึ่งลงไปในน้ำและกินเขาอย่างโหดเหี้ยมแบโรและทุกคนจึงรีบช่วยกันพายเรือขึ้นฝั่งจนพวกเขาสามารถรอดมาได้แต่เรือก็ถูกทำลายหมดพวกเขาจึงเริ่มคิดได้ว่า ไม่ควรมาที่นี่ตั้งแต่แรกจากนั้นพวกเขาก็เดินตรงเข้าไปในปราสาทแต่พวกเขาก็ไม่สามารถเข้าไปด้านในได้เพราะแทมเบียได้ร่ายเวทมนต์ป้องกันไว้แถมพวกเขายังได้เห็นซากโครงกระดูกของคนที่เคยคิดจะเข้าไปพวกเขาจึงได้ตัดสินใจพักผ่อนให้หายเหนื่อยก่อนยกเว้นแบโรเจ้าชายได้สั่งให้เขาปีนขึ้นไปบนหอคอยคนเดียวเขาตั้งใจที่จะใช้แบโรให้เป็นตัวทดสอบแบโรผู้กล้าหาญก็ตอบปากรับคำทันทีแล้วเขาก็ปีนขึ้นไปจนได้รู้ว่าทางหน้าต่างด้านนี้สามารถเข้าไปได้เจ้าชายจึงได้สั่งให้แบโรผูกเชือกรอไว้ในกลางดึกคืนนั้นเสียงคำรามของอสูรกายก็ได้ดังขึ้นมาเจ้าชายจึงรู้สึกหวาดกลัวมากส่วนแบโรเขาก็ได้บังเอิญพบกับเด็กสาวคนหนึ่งที่ติดอยู่ในปราสาทเธอมีนามว่านิวทั้งสองจึงได้พูดคุยถามไถ่กันไปมาจนได้รู้ว่านิวติดอยู่ที่นี่มาสองวันแล้วและเธอก็ไม่สามารถออกไปได้เพราะอาณาจักรนี้ต้องคำสาปคนเป็นที่เข้ามาจะไม่สามารถออกไปได้แล้วนิวก็เตือนแบโรให้รีบกลับไปแต่แบโรก็ตั้งใจไว้แล้วว่าเขาจะต้องช่วยเจ้าหญิงให้ได้เขาจึงไม่เกรงกลัวต่อคำเตือนของนิววันต่อมาแทมเบียก็ได้รู้ถึงการมาของเจ้าชายและพรรคพวกนางจะได้ปลุกผีดิบขึ้นมาจากหลุมศพให้ออกมาไล่ล่าพวกเขาเจ้าชายและทุกคนจึงได้วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตและรีบปีนเชือกขึ้นไปบนหน้าต่างนั้นเมื่อพวกเขาขึ้นมาได้ครบพวกเขาก็เดินทางต่อแต่แล้วผีดิบในปราสาทก็ออกมาไล่ล่าพวกเขาอีกพวกเขาจึงจำเป็นต้องต่อสู้กับพวกมันแบโรเจ้าชายและทหารก็ได้ต่อสู้กับผีดิบอย่างดุเดือดพวกเขาได้ลงมือฆ่าผีดิบตัวแล้วตัวเล่าจนสามารถจัดการมันได้ทั้งหมดเจ้าชายจึงรู้สึกฮึกเหิมมากคิดถึงสมบัติมากมายที่กำลังจะกลายเป็นของเขาแทมเบียที่เห็นแบบนั้นจึงได้สั่งให้สิ่งที่แข็งแกร่งกว่าออกมาต่อกรกับพวกเขาและในขณะที่พวกเขาเดินทางมาถึงห้องสมบัติอสูรกายที่แทมเบียส่งมาก็เริ่มออกมาปั่นประสาทพวกเขาพวกเขาจึงรู้สึกหวาดกลัวมากรีบวิ่งหนีไปที่บันไดแต่แล้วเจ้าชายก็ถูกอสูรจับตัวไปแบโรจึงบอกให้ทุกคนรีบกลับไปช่วยเจ้าชายแต่ทุกคนก็ไม่ยอมไปเพราะพวกเขาก็กลัวตายเหมือนกันแบโรจึงได้พูดถึงเรื่องแผนที่และบอกว่าเขาเป็นคนเดียวที่อ่านมันออกเขาจึงได้สั่งให้ทุกคนทำตามเขาและไปช่วยเจ้าชายกับเจ้าหญิงเดี๋ยวนี้ทุกคนจึงจำเป็นต้องยอมแล้วแบโรก็เดินนำทางพวกเขาไปสักพักหนึ่งนิวก็โผล่ออกมาบอกให้แบโรรีบหนีออกไปแต่แบโรก็ไม่ฟังเธอจึงพูดออกมาว่างั้นขอให้พระเจ้าคุ้มครองท่านเถอะเพราะท่านจะไม่รอดออกไปจากปราสาทนี้แน่แล้วเธอก็วิ่งออกไป ทันใดนั้นอสูรกายตัวใหญ่ก็โผล่ออกมา มันได้จู่โจมใส่พวกเขา จนทหารคนหนึ่งต้องสังเวยชีวิตให้แก่มัน แบโรและคนที่เหลือจึงพยายามต่อสู้กับมันต่อ จนทหารคนหนึ่งได้ใช้ดาบฟันไปที่แขนของมันเข้า อสูรกายจึงรีบวิ่งหนีไป พร้อมกับส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด พวกเขาจึงรอดมาได้ แต่ตอนนี้นั้นพวกเขาเหลือกันอยู่แค่สามคนในด้านของเจ้าชาย อสูรได้จับตัวเขามาให้แทมเบีย แทมเบียก็ได้พูดขู่จะตัดคอเขา ส่งไปให้ราชาแห่งริมคำเพื่อแก้แค้นต่อปู่ทวดของเจ้าชาย ที่เคยปฏิเสธการขอความช่วยเหลือจากนาง เจ้าชายก็รู้สึกกลัวมาก เขาจึงทำได้แค่กล่าวขอโทษ แทนปู่ทวดของเขาในด้านของแบโร ระหว่างทางพวกเขาก็ได้สูญเสียทหารไปอีกหนึ่งคน จนเหลือกันแค่สองคน แบโรจึงได้ตัดสินใจ จัดการกับพวกผีดิบให้หมดก่อน เขาจึงได้จุดไฟเผาพวกผีดิบทั้งหมด จนแทมเบียรู้สึกโกรธมาก รีบตรงออกไป แบโรจึงได้ใช้โอกาสนี้ตรงเข้ามาหาเจ้าชาย แต่แล้วแทมเบียก็ได้เดินกลับเข้ามา พร้อมกับสั่งให้ผีดิบคุมตัวพวกเขาไว้ แล้วนางก็ได้ร่ายเวทมนต์ปลุกพวกผีดิบขึ้นมาจากหลุมศพเพิ่มอีก จากนั้นนางก็ได้ยื่นลูกแก้ววิเศษให้แบโรดูว่า ตอนนี้เหล่าผีดิบได้ออกล่าไปทั้งสามอาณาจักรใกล้เคียงแล้ว นางยังได้ให้เขาเห็นภาพของเจ้าหญิงนิทราด้วย แบโรจึงได้กล่าวขอร้อง ให้แทมเบียมอบเจ้าหญิงให้แก่เขา แทมเบียจึงได้พูดกับเจ้าชายว่า ฟังสหายเจ้าพูดสิ เขาคิดอยากจะเป็นเจ้าชายซะเอง เจ้าชายจึงได้บอกให้มัดแบโรไว้ แล้วค่อยมาจัดการเขาทีหลัง หลังจากจัดการเจ้าหญิงเสร็จ เพราะตอนนี้นั้นเจ้าชายได้ตกลงปรงใจ ให้แทมเบียเป็นราชินีของเขา แบโรจึงรู้สึกอึ้งมาก แล้วเจ้าชายกับแทมเบียก็ตรงออกไปยังห้องของเจ้าหญิง ในด้านของแบโร ขณะที่เขากำลังคิดว่าจะช่วยเจ้าหญิงยังไงดี นิวก็ได้แอบเข้ามาตัดเชือกให้เขา แบโรก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมาทันที แล้วเขาก็ได้ขอให้นิวช่วยพาเขาไปหาเจ้าหญิง นิวจึงรีบพาเขาไป แต่แล้วอสูรกายก็ได้มาขวางทางพวกเขาไว้ พวกเขาจึงต้องรีบหนี จนแบโรได้บังเอิญเดินไปพบกับเจ้าชาย ทั้งสองจึงได้ประดาบกัน แบโรก็ต่อว่าเจ้าชายออกมาอย่างผิดหวัง เจ้าชายก็ได้บอกว่าข้าไม่มีทางเลือก เจ้าต้องไว้ใจข้า สักพักหนึ่งอสูรกายก็ได้ตามมาทัน ทั้งสองจึงได้หันไปต่อสู้กับอสูรแทน อสูรกายก็ได้ใช้กรงเล็บฟาดฟันใส่พวกเขา พวกเขาก็พยายามใช้ดาบกันไว้ทุกทาง จนแบโรสามารถใช้ดาบแทงเข้าไปที่คอของอสูร เจ้าชายก็ช่วยแทงมันซ้ำ จนอสูรล้มลงไป และเมื่ออสูรแน่นิ่งไป เจ้าชายก็พูดออกมาว่าข้าเสียใจด้วย มันไม่มีวิธีอื่น แบโรก็พูดออกมาว่า ท่านยังจะต้องจุมพิษเจ้าหญิง เจ้าชายก็บอกว่า และข้าแทมเบีย แบโรจึงได้หันกลับมาเชื่อใจเจ้าชายอีกครั้ง เขาจึงบอกเจ้าชายว่าข้าจะช่วยท่านเอง แต่เจ้าชายก็ปฏิเสธ แล้วเขาก็ได้มอบของให้แบโร พร้อมกับบอกเขาว่า รับไป ตราประจำตระกูลของข้าตอนพ่อข้ายึดอาณาจักรของพ่อเจ้าเขาได้ยึดสิทธิ์แต่กำเนิดของเจ้าด้วยข้าจะขอคืนมันให้เจ้าแบโรจึงได้รู้ความจริงว่าเขาเป็นลูกของกษัตริย์และเคยเป็นเจ้าชายมาก่อนแล้วเจ้าชายก็ตรงไปหาแทมเบียแทมเบียก็ได้สั่งให้เจ้าชายฆ่าเจ้าหญิงนิทราทันทีเจ้าชายจึงได้ถือดาบเดินตรงเข้าไปที่ข้างเตียงของเจ้าหญิงแต่แล้วแทนที่เขาจะลงดาบเขากลับเลือกที่จะจูบเจ้าหญิงแต่เจ้าหญิงก็ไม่ตื่นจากการหลับไหลแทมเบียจึงได้เดินไปหยิบมีดแล้วพูดออกมาว่าเจ้าพยายามจะปลุกนางด้วยจุมพิตแต่หารู้ไหมว่าเจ้าชายที่หัวใจบริสุทธิ์เท่านั้นถึงจะทำได้เจ้าชายที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้หันดาบใส่แทมเบียทันทีแต่แล้วเขาก็ถูกแทมเบียแทงเข้าอย่างจังจนเจ้าชายสิ้นใจไปในที่สุดในด้านของแบโรนิวก็ได้นำทางเขาไปหาเจ้าหญิงจนได้เห็นว่าแทมเบียกำลังสั่งทหารอีกคนที่เหลือรอดให้มาฆ่าเจ้าหญิงแทนแต่ทหารคนนั้นก็ไม่ยอมทำเขาได้อุ้มเจ้าหญิงออกมาแทมเบียจึงได้จัดการดึงศีรษะของเขาออกมาจากตัวอย่างโหดเหี้ยมแบโรที่เห็นแบบนั้นจึงได้รีบเข้าไปต่อกรกับแทมเบียแทมเบียจึงได้ปลุกศพของเจ้าชายและทหารทุกคนที่มาให้ตื่นขึ้นมาจากความตายกลายเป็นผีดิบเพื่อมาจัดการแบโรแบโรจึงพยายามลองพูดดึงสติของเจ้าชายแต่แล้วแทมเบียก็ควักหัวใจของเจ้าชายออกมาแถมยื่นให้ผีดิบทุกตนกินขณะเดียวกันนิวก็ได้แอบลากร่างของเจ้าหญิงออกไปจากห้องนั้นแทมเบียจึงได้รีบตามนางไปทิ้งให้แบโรอยู่กับผีดิบแบโรจึงจำเป็นต้องจัดการพวกเขาและเมื่อแบโรจัดการพวกเขาเสร็จเขาก็ได้รีบตรงออกไปที่ร่างของเจ้าหญิงแทมเบียก็ได้สั่งให้ผีดิบและอสูรกายออกมาขัดขวางเขาไว้แต่ด้วยความอยากช่วยเจ้าหญิงของแบโรเขาก็สามารถจัดการพวกมันได้หมดแทมเบียจึงได้ทำทีเป็นยอมแพ้แบโรก็หลงเชื่อนางแทมเบียจึงได้ใช้โอกาสนี้ปล่อยพลังใส่แบโรจนแบโรแน่นิ่งไปแทมเบียก็รู้สึกสะใจและฮึกเหิมมากนางจึงได้ปลุกผีดิบทุกตนขึ้นมาอีกครั้งนางยังได้พูดบังคับให้นิวใช้มีดแทงลงตรงกลางอกของเจ้าหญิงแต่นิวก็ไม่ยอมทำสักพักหนึ่งแบโรที่ตอนนี้กลายเป็นผีดิบก็ได้คลานเข้าไปหาเจ้าหญิงแล้วเขาก็บรรจงจูบนางทันใดนั้นผีดิบทุกตนก็ได้ล้มลงพร้อมกันเจ้าหญิงก็ได้ตื่นขึ้นจากนิทราและเมื่อนางตื่นขึ้นมาเห็นว่าแบโรเป็นคนถอนคำสาปให้นางนางจึงได้จูบเขากลับแล้วปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นแบโรได้ฟื้นคืนกลับมาจากความตายแทมเบียจึงร้องตะโกนออกมาอย่างไม่พอใจแล้วนางก็จะลงมือฆ่าเจ้าหญิงแบโรจึงรีบลุกขึ้นมาปกป้องเจ้าหญิงไว้เจ้าหญิงจึงได้ออกคำสั่งเนรเทศแทมเบียออกจากอาณาจักรนี้แต่แทมเบียก็ไม่ยอมแบโรจึงได้ใช้ดาบแทงเธออย่างจังเธอจึงล้มลงไปอย่างเจ็บปวดหลังจากนั้นมาอาณาจักรโอริเวตาก็กลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งทุกคนได้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลและใช้ชีวิตต่อไป แบโรกับเจ้าหญิงก็ได้แต่งงานกัน แถมยังมีลูกที่น่ารักด้วยกันอีกด้วย แล้วเรื่องราวก็ได้จบลง ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องเจ้าหญิงนิทราข้ามเวลาล้างคำสาปเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย